เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
อสมก็เหมือนหมอของเราทั้งหมู่ ดูดูดูก็เหมือนครูช่วยสอน สุขภาพพวกเราก็กราบวิงวอน เป็นวงจรโง่เจ็บจนวนไป เราทุกคนต้องดิ้นรนพัฒนา ทุกหลังคาต้องพึ่งพาตนไว้กปท.พวกเราไม่รอคอยใคร ประกันกันไว้ สุขภาพเต็มที่อสมสสมชบ้านเรา เร่งมือเข้าให้ชาวไทยสุขี ป้องกันโรคภัยด้วยสุขศึกษาอย่างดี อายุ10,000 ปีค่าเฉลี่ยคนไทย
เรื่องเป็นนโยบายของการยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขทุกคนซึ่งมีอยู่ล้านกว่าคน ภายใต้แนวคิดและโครงการที่เรียกว่าอสม.อนาคตดีไปเรียนฟรีกับกศน.
รวมดวงใจกันยึดมั่นสามัคคี เราทุกชีวิตคือพี่น้องกันเข้ามาเถิดนา จะฝ่าปัญหา สร้างสรรค์ความดี ฝากเสียงเพลงลอยยามห่างไกลกัน ด้วยสายสัมพันธ์รักกันไม่สาง ไปแดนดินใดมีเพื่อนร่วมทาง ไม่ให้อ้างว้างเส้นทางชุมชนจะทุกข์สุขสันต์ จะมุ่งสร้างสรรค์
ขอให้อสม.ตำบลวังหว้าเรียนต่อกับกศน.อย่างมีความสุข เพราะการทำงานในหน้าที่ของอสม.คือการเรียนต่ออยู่แล้ว
สาว
การลงทะเบียนเรียนเป็นการให้รางวัลแก่ตนเองในการปฏิบัติงาน
อะไรหนอ อสม บ้าน
ในบทบาทหน้าที่ของอสม.
ไหน ดูใช้ลายไม่ยอบอยากจะบอกรักใคร ห่วงในหัวใจจริงหนอ น้องจะรีบไปไหน
น้องจะไปสสมช ไปคัดกรองผู้ป่วยพร้อมทั้งช่วยสอนต่อให้ชาวบ้านรออยู่ใย
อสมคนสวยฟังสักนิดพี่อยากชิดเคียงใกล้ จะไปส่งน้องขัดข้องหรือไม่ พี่ขอตามไปพี่ขอตามไปสสมช.
ถ้าจะช่วยงานน้องพี่ไม่ต้องมารั้งรอ ไปด้วยกันก็ดีน้องมีพี่ละก็สสมชรื่นโรม
อสมคนสวยฟังสักนิดที่อยากชิดเคียงไกล จะไปส่งน้องขัดข้องหรือไม่ พี่ขอตามไปพี่ขอตามไปสสมช.
ถ้าจะช่วยงานน้อง
สวัสดีครับอสมทุกท่าน เป็นโอกาสที่ดีที่ท่าน ได้เรียนต่อในระดับสูงขึ้นจากวุฒิที่มีเดิมอยู่ เป็นนโยบายของ กระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการให้อสมทุกท่านได้เรียนต่อ ที่ทุกคนจะได้มีความรู้เพิ่มเติมจากฐานเดิมที่มีอยู่ และก็จะเป็นกำลังของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป ที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล
ร่างกายแข็งแรง
สวัสดีครับ
สุขภาพจะดีทวนหน้า เช้าประเช้าไม่ต้องระแวง สอนกันช่วย
การเรียนไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนทำให้บุคคลมีการพัฒนาทำให้มีคุณภาพ เพื่อที่จะช่วยให้สังคมในชุมชนของเรามีการพัฒนาในสิ่งที่ดีขึ้น การศึกษานับว่าเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะคุณเป็นผู้นำในด้านของอาสาสมัครสาธารณสุข เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องให้การศึกษานั้นเข้ามาอยู่ในตัวของคุณ แต่ละคนจะได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่แต่ละบุคคล ไม่มีการที่จะบังคับ ก็ในส่วนนี้ผมขอความชื่นชมทุกท่าน และขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จ
ยอ ฉันขอบอกเคล็ดลับตามตำรา จปท ไม่ต้องรอช้า พวกเราอาสา ช่วยพัฒนาเมืองไทย ชาวบ้านช่วยเหลือกันเอง เลิกนักเลงการพนันบอลใหญ่ ตั้งหน้าทำ